คือท่านผู้ชมจะไม่มีความเห็นอื่นใช่ไหมนอกจากน้องตูนสวยเนี่ย ฮะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
หรือยังไง ฮะ ไหน พี่ยุทธทำไมไม่เรียกน้องตูน
เรียกเรียก <laughs>
เรียกตูนก็โอเคนะ หรือยังไง มา ท่านผู้ชมรอท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งเดี๋ยวรายละเอียด สักครู่นี้ยังเก็บตกเท่านั้นนะ
ค่ะ
เดี๋ยวกลับมารายละเอียดน่าสนใจทั้งสิ้นรอสักนิดหนึ่ง น้องตูน เพลงไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังมันไม่มีเพลง ที่คุณลูกตาลบอกอ่ะ
จับมือไว้แล้วไปด้วยกันหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่มันอันนั้นมันอะไร
ใช่ไหม คุณลูกตาลหมายถึงเพลงอะไรคะ
ฮะ ลูกตาลน่ะ
เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังท่านผู้ชมว่าหมายถึงเพลงอะไรคะ
ไหน ครั้งหน้าขอแค่น้องตูนกับน้องไบร์ทอ้าวเฮ้ย ฮะ <laughs> อ้าวทำไมทำกันอย่างเงี้ย หรือยังไง ท่านผู้ชม ตอนเย็นอ่านกับพี่ไก่ด้วยไม่อ่านต่อปกติ
ค่ะ
จริงๆเนี่ยคือเอามาซ้อม
ค่ะ
เพราะเดี๋ยวหลังจากวันที่ตั้งแต่วันที่4 พฤศจิกาหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
หรือหลังจากนั้น
4 พฤศจิกาค่ะ
ตูนก็จะมีรายการออนไลน์เพิ่มเติมนะ
ใช่ค่ะมีชื่อเราด้วยนะ
เดี๋ยวติดตาม แจ้งอันนี้เอาเหมือนเอามาซ้อมพอดีเลยไหนลุกขึ้นมาจะซ้อมสักหน่อย
ซ้อมยังไงคะ
เตะต่อยเลย
อุ้ยโห
ท่านผู้ชม ร้องเพลงเหรอ ตูนเงื่อนไขของรายการนี้ก็คือห้ามตรงคีย์
ใช่พี่ยุทธบอกไว้ว่าตูนร้องเพลงเพราะไป
ใช่
<laughs>
ที่น้องไบร์ทเขาร้องมาเด็กเขาแกล้ง
อ๋อเหรอคะ <laughs> จริงหรือเปล่า
ไม่งั้นเดี๋ยวลิขสิทธิ์มันมาเลยก็วันก่อนโดนเลยจำได้ไหมปามี่
เหรอคะอ๋อใช่ใช่โดนลิขสิทธิ์ตัวเอง
มาร้อง โดนปั้งเขาให้ ถึงขนาดหลังจากนั้นแกรมมี่ต้องมาทำข้อตกลงกับผมเลย
ค่ะ
ว่าต่อไปนี้เราจะเป็นความร่วมมือกันจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เป็นเพลงของคุณพี่เบิร์ดใช่ไหม ลองสิ
จับเอาแบบห้ามตรงคีย์ใช่ป่ะคะ
เอาพร้อมไปพร้อมไปเหอะพร้อมไปเหอะแกรมมี่โอเคแกรมมี่ไม่มีปัญหาทำความตกลงกับทีมงานอากูแล้ว ร้องเลย
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
ภาพประกอบสิเฮ้ยภาพประกอบ
เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไปพรากไปทำอะไรได้ดังฝันไป
ภาพประกอบเรื่อง The iCon
ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่หวังกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา อยากจะทำอะไรอย่างที่เคยคิดไว้ก็ทำไม่ได้ดังใจ
นี่เตรียมมาจากบ้านใช่ไหม
อยู่คนเดียวลำพังแบกความฝันนั้นไว้ไม่นานในใจคงจะระอา หลายๆกำลังร่วมกันฟันฝ่าหันหน้าเข้ามาแล้วร่วมใจ หลายๆกำลังรวมแล้วก็ยิ่งใหญ่หากฝันจะไกลก็ไม่ท้อจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไปพรากไปทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
นั่น ให้ภาพเพิ่งครบ อีกรอบ
ตบมือเองไม่มีใครตบให้
ระหว่างรอท่านผู้ชมเข้ามา ภาพเพิ่งครบ เมื่อวานที่เขาให้สัมภาษณ์เนี่ย พูดถึงเพลงใช่ไหม
ค่ะใช่คุณลูกตาล ใช่ก็คุณลูกตาลนะคะบอกคือนักข่าวก็ถามว่ารู้สึกยังไงที่บอสพอบอก
เดี๋ยวเปิดเสียงแล้วพอเสียงจบปุ๊บเธอต่อเลย
โอเค
ให้เสียงสัมภาษณ์
เสียงคุณลูกตาล
มีลูกทีมหนึ่ง
เสียงสัมภาษณ์โอเค
ไทย เราก็จะเป็นแม่ข่ายกันหมดทุกคน
ครับ
อยากจะเสริมตันมองว่า ส่วนตัวเนี่ยเห็นด้วยกับพี่กบแต่ว่ามีอีกส่วนหนึ่งก็คือ เขาอาจจะพยายามที่จะลดจำนวนผู้เสียหายโดยการจะบอกว่าเนี่ยฉันเชือดไก่ให้ลิงดูนะ
อืม ครับ
5คนเนี่ยเป็นคนที่ ตันอาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงในสังคมแต่ว่าถือว่าคนในบริษัทเนี่ยอาจจะรู้จัก
ครับ
ก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าเธอออกมาเปิดเผยถ้าเธอออกมาพูดถ้าเธอแจ้งความบริษัทพร้อมจะเล่นงานซึ่งต้องบอกว่าคนเนี่ยกลัวเรื่องนี้มาเป็นระยะเวลานานมากแล้ว
ครับ
ก็เลยมองว่าอาจจะเป็นอาจจะนะคะไม่ได้ฟันธงแต่ว่าอาจจะเป็นกรณีนี้ได้เหมือนกัน
ครับ สุดท้ายครับมีบอสพอเนาะฝากทนายความออกมาสื่อสารจากด้านนอกบอกว่าพอจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังพอจะไม่ปล่อยมือใครทั้งสองท่านมองคำนี้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ
พี่ไม่มีความคิดเห็นไง
มันก็ไม่มีความเห็นก็รู้สึกว่านึกถึงเพลง
เออ อืม
เพราะแกร้องเพลงเพราะ <laughs> ก็มีเพลงประมาณนี้เท่านั้นเองไม่ได้คิดอะไรมากค่ะคิดแค่นี้
เขาบอกว่ามีเพลงไม่ปล่อยมือลืมไปอีกพูดจบแล้ว
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไปพรากไปทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
อยากจะ
อยากจะทำอะไรอย่างที่เคยคิดไว้แต่ทำไม่ได้ดังใจ อยู่คนเดียวลำพังแบกความฝันนั้นไว้ไม่นานในใจคงจะระอา หลายๆกำลังร่วมกันฟันฝ่าหันหน้าเข้ามาแล้วร่วมใจ หลายๆกำลังรวมแล้วก็ยิ่งใหญ่หากฝันจะไกลก็ไม่ท้อจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไปพรากไปทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
คือเพลงเนี่ยเป็นเพลงสดใสใช่เวลาพี่เบิร์ดร้องเพราะมาก
ค่ะ
เพียงแต่ว่าอารมณ์มันไม่เข้า
ต้องร้องอารมณ์ไหนคะ
ต้องเศร้ากว่านี้อีกนิดนึง
ให้เศร้าๆเหรอคะ
ไม่ได้หรอกเพราะว่าอันนี้ก็ต้องไปต่อสู้คุณกบนี่เครียดมากนะ
อ๋อใช
เจ้าตัว่ยอมรับนะ ถึงขนาดนี้เนี่ย มันกลายเป็นเสียหายไปถึงวงไมโคร
อืมค่ะ
เจ้าตัวบอก แล้วก็ไม่รู้เส้นทางจะเป็นยังไงด้วยอันนี้กบไมโคร ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งตอนที่ออกมาเปิดประเด็นในช่วงก่อนที่โหนกระแสจะมาเนี่ยคุณกบก็เป็นคนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ที่ออกมาตั้งข้อสังเกต
ตั้งแต่แรกอะค่ะที่โพสต์รัวๆรัวๆเลยอะค่ะ
ใช่ไหม ขณะที่มองอีกมุมหนึ่ง อย่างที่คุณกรรชัยเคยบอก ถ้าไม่ได้การเปิดประเด็นจากแม่ทีม บางทีก็อาจจะไม่ถึง เบอร์ใหญ่ แต่บอสพออย่างที่ว่าไป
อืม
ขณะนี้ อยู่ในเรือนจำ11 คนอยู่รวมกันที่เรือนจำพิเศษ ชาย อีก7 คนอยู่ที่ทัณฑสถานหญิงกลาง แล้วมีออเดอร์ออกมาทุกวันเลยเนี่ย นี่แต่ละคนคงลุ้นระทึก เดี๋ยววันนี้จะมีอะไรออกมาอีก
ค่ะ
ท่านผู้ชม ผมจะไล่รายละเอียดสักหน่อยค่อยๆไล่การเมืองเดี๋ยวมีใจเย็นๆ เพราะจะมีเรื่องกรณีคณะรัฐมนตรี มีมติเมื่อวานเรื่องเร่งรัดการให้สัญชาติ ชนกลุ่มน้อยหรือที่อพยพเข้ามาในประเทศไทย รวมถึงเด็กที่เกิดในประเทศไทยอันนี้ก็ร้อนนะ เดี๋ยวว่ากันค่อยๆไล่กันไปทีละข้อเอาให้ครบถ้วนก่อน ยอดผู้ชม ตูนช่วยบอกหน่อยเสียงหวานๆช่วยกดไลค์กด Follow กด Subscribe กด ไลค์กดแชร์
ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ กด Follow กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ถ้าเป็น YouTube กด Subscribe
กด Subscribe กด ได้เลย
เอาหวาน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 
ถ้าเป็น YouTube กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ
อีกนิดหนึ่ง
เป็น YouTube กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ
อีกนิดหนึ่ง
ถ้าเป็น YouTube กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ
ถ้าเป็น Facebook
ถ้าเป็น Facebook กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ กด Follow ติดตามด้วยค่ะ
ขอบคุณมากคุณตูน และน้องตูน ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการท่านผู้ชมฮะ
บีทาเก้นชาหมักคอมบูชาค่ะ ที่เติมโปรไบโอติกที่มีชีวิตคิดถึงโปรไบโอติกคิดถึงบีทาเก้น
บีทาเก้นสนับสนุนชาหมักคอมบูชาเติมโปรไบโอติกที่มีชีวิต ตูนกินหรือยัง
กินแล้วค่ะแอบเปิดกิน
ตะกี้เห็น กลัวเสียภาพลักษณ์เหรอกินอ่ะ
ไม่ค่ะกินได้ค่ะแต่หนูจะเป็นคนกินแบบกินมูมามนิดนึงหนูก็จะเกรงใจ
มันเป็นไงรายการนี้คือสิ่งที่ไม่ได้เห็นหน้าจอ ทีวีจะเห็นที่นี่ มัวมามตรงไหนเนี่ย
อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ระวังตัวอยู่
เหรอไม่ระวังเป็นยังไง
ไม่ระวังคือ อาจจะมูมามมากแบบว่าหนูเป็นคนทำอะไรเร็วไงคะชอบแบบติดกินเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยเปลืองเวลา
ออกข้างเลยเหรอ ไหน นี่ ท่านผู้ชมเอาวันนี้ทำไมมีแต่เรื่องตูน
ค่ะ
ฮะเอากินต่อไปสิ
ค่ะ คุณผู้ชมถามว่าตูนเตรียมอาหารว่างมาไหมตูนจะบอกว่าตูนกินตั้งแต่ตี 3เลยค่ะ <laughs> ตื่นมาก็กินเลยนี่มีนี่ด้วยแซนด์วิชมี
ไหน ฮะ ท่านผู้ชม ร้องถูกคีย์ไม่ตรงคอนเซปต์รายการต้องร้องเพี้ยน น้องไบร์ทแกล้งให้ตรงคอนเซปต์เดี๋ยวให้เขาปรับตัวต่อไปจะเพี้ยนแหลกเลย อ่ะค่อยๆไล่กันไหน อ่ะ คุณตูนจังหวัดไหน คือตกลงจะอยู่เรื่องตูนนี้ใช่ไหมตูนจังหวัดไหน
จังหวัดไหนคืออะไรคะ
เกิดจังหวัดไหน
เกิดกรุงเทพค่ะ
คนกรุงเทพ
ใช่ค่ะ
น้องตื่นตีอะไรน้องตูน
<laughs> ตื่นตี 3ค่ะ
ฮะ ถ้าเกิดถูกใจต่อไปไบร์ทกลับมาชวนตูนมาด้วยแล้วเอาผมออกไป
ได้
ให้มันหมดเรื่องหมดราวกันไปเลย ใช่ไหม พี่ยุทธกลับบ้านกี่โมงทิ้งน้องตูนไว้กลับได้เลยโอเคตามนั้นไปแล้ว
ไปจริง
เธอคุยกับแฟนคลับไปก่อนเดี๋ยวพี่มาสั่งงาน
ท่านผู้ชมคุยอะไรกันดีคะ ถามให้ตูนตอบไหมคะไม่รู้จะคุยอะไร ดีไหมถามให้ตูนตอบเนาะ คุณตูนอ่านข่าวกับคุณไก่ใช่ค่ะก็ตั้งแต่เช้ามาใช่ไหมคะเรื่องเล่าเช้านี้ต่อกรรมกรข่าวแล้วก็ เดี๋ยวต่อเรื่องเด่นเย็นนี้เลยค่ะแอบกังวลเหมือนกันว่า <laughs> กลัวพลังจะตก แต่ตูนเตรียมที่นอนมาแล้วนะคะ <laughs> เตรียมที่นอนมากางอยู่ที่ห้องแต่งตัวกะว่าแบบเดี๋ยวเสร็จรายการจะงีบนิดนึงเพราะว่าของเรื่องเด่นเย็นนี้จะมีประชุมตอนบ่ายโมงตรงค่ะ ก็อาจจะงีบได้ช่วงสั้นๆเดี๋ยวจบกรรมกรข่าวคุยนอกจอเสร็จทานข้าวแล้วก็นอนแต่ไม่รู้จะหลับไหมค่ะเพราะว่าเป็นคนหลับยาก อยากทราบเรื่องที่ตูนโดนมิจฉาชีพใช่ไหมคะ จบแล้วเมื่อกี้เห็นผู้ชมถามมาว่าได้เงินคืนหรือยังจริงๆจะเรียกว่าได้เงินคืนก็ไม่ถูกเพราะว่าของตูนนะคะมันเป็น credit term ใช่ไหมคะคือโดนแฮ็กตรงบัตรเครดิตไปก็คือเป็นวงเงินในบัตรเครดิตไม่ได้เป็นเงินในบัญชีตูนเนาะเพราะฉะนั้น ตูนก็ไม่ต้องจ่าย คุยกับทาง Citibank ที่ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น UOB แล้วนะคะก็ไม่ต้องจ่ายก็พิสูจน์ได้พิสูจน์ความผิดได้ว่าไม่ได้มาจากเราอะค่ะก็ของตูนจริงๆจบตั้งแต่ตรงนั้นเลยค่ะ แบบนี้ไม่เหนื่อยไปเหรือครับ ได้อยู่ค่ะ สู้ สู้ค่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ โปรโมทรายการออนไลน์เรื่องเด่นเย็นนี้ <laughs> พี่หงบอก <laughs> ได้ค่ะ พี่ยุทธไม่อยู่หนู <laughs> ฉวยโอกาสท่านผู้ชมคะ ตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกายนนี้ค่ะ เราจะมีเรื่องเด่นเย็นนี้หลังไมค์ตูนกับพี่ไก่ภาสิทธิ์ค่ะ ก็จะจัดรายการออนไลน์กันนะคะท่านผู้ชมติดตามกันต่อในไลฟ์นะคะ อย่างตอนนี้เรื่องเด่นเย็นนี้เราไลฟ์ใน 3 plus News ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ทีมงานบอกให้รีบพูด ดูกันต่อนะคะ จบรายการแล้วอย่าไปไหน ดูรายการเรื่องเด่นเย็นนี้หลังไมค์นะคะ
แอบโปรโมท แต่ว่าคนละ channel ทางเชียร์3 Plus ใช่ไหม
3 plus News ค่ะ
3 Plus News
Facebook แล้วก็ YouTube ค่ะ ดูต่อกันไปจากเรื่องเด่นเย็นนี้เลยนะคะ
คือท่านที่ดูออนไลน์เรื่องเด่นเย็นนี้อยู่แล้วดูต่อได้เลย
ใช่ค่ะ
ถูกไหม เราว่ากันต่อเลย ไม่ได้ว่าอะไรพี่จะบอกว่าเป็นเพราะว่าวันที่ 4 เป็นต้นไปเนี่ยช่อง 3เราภูมิใจเสนอรายการใหม่
ตุ้มโฮมค่ะ
ตุ้มโฮม เดี๋ยวขอตรงนี้นิดนึง เฮ้ย มีโปรโมทเขาไหม
โปรโมทตุ้มโฮม
อยู่ไหนนี่ เดี๋ยวผมดูตรงนี้นิดนึง
คุณผู้ชมบอกว่าคุณตูนทำงานเหมือนร้อนเงิน
เอาใช่ฮะร้อนเงิน จริงผมไม่ได้พูดเล่นเลย
ใช่ค่ะ มีอะไรจ้างได้นะคะ
ฮะ เอาต้องระวังเดี๋ยวไปขึ้นเวทีนะ
ขึ้น
บอสตูน
<laughs>
ไม่กลัวเหรอ
เป็นนะคะ ตอนนี้ตูนมีร้านเล็บใช่ไหมคะ ร้านสักคิ้วทำเล็บต่อขนตา พนักงานตอนนี้เรียกบอสตูน
พี่ได้บอกตูนเอาไว้ว่าเดี๋ยวท้ายๆ ไม่ได้หมายถึงต้นๆเปิดร้านสักคิ้วกับทำเล็บ
โปรโมทเลย ใช่ค่ะ
เคยไลฟ์ไปสั้นๆทุกเสาร์อาทิตย์ไปวันหนึ่งวันเสาร์
ค่ะ
ปรากฏว่ามีลูกค้าไปด้วยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วบอกว่าตั้งแต่เกิดมาไม่คิดจะสักคิ้ว พอดูพิยุทธบอกว่าไปสักคิ้ว ทำไมถึงเชื่อผมง่ายขนาดนั้น
ใช่ คุณลูกค้าบอกว่าดูพี่ยุทธแล้วก็มั่นใจว่าพี่ยุทธพูดนี่คือต้องดีจริงๆ
นั่นไง จะกลายเป็นพรีเซนเตอร์ไปแล้ว ฮะ
จริงๆ คือพอจบไลฟ์ปุ๊บอะค่ะ คุณลูกค้าก็มาเลยช่วงบ่ายที่ร้านขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณพี่ยุทธด้วยค่ะ
ไม่ ผมจะไปสักเหมือนกัน
เย้ทีมงานขึ้น IG ร้านตุนหน่อย
ระหว่างนี้เธอส่งไป
ขายของอุ้ยทำงานเหมือนร้อนเงิน
เดี๋ยวท้ายรายการ ระหว่างนี้ส่งไป
ค่ะ
เดี๋ยวนี่ ไหน สักคิ้วเริ่มต้นราคาเท่าไหร่ ตกลงผมพูดอะไรจะไม่สนใจเลยใช่ไหมวันนี้
ท่านผู้ชมเข้า IG ตูนไปก่อนก็ได้นะคะ ตูนปักหมุดไว้
อ้าว <laughs> บอสลุงยุทธ ไหน นี่เธอ
ค่ะ
ร้อนเงินเหรอ
ร้อนเงิน
ฮะ
ร้อนเงิน
ทำไมอ่ะ
ก็ทำร้านไปเยอะค่ะหลายตังค์
ฮะ ร้อนเงิน
ร้อนเงิน
เขามาติดต่อต้องระวังนะตอนนี้
ทำไมคะ
ศิลปินดาราเขากลัวกันหมดแล้ว
อ๋อใช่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 จริงตอนนี้ถ้าไปรับงานพิธีกรหนูยังคุยกับผู้จัดการเลยว่าต้องระวังน่ากลัว
ใช่ไหม เออใช่ไหม
ใช่ไม่หรอกคือบางทีเรา หมายถึงว่า อุ้ยนี่ไงร้านตูนเอาร้านตูนก่อนนี่ค่ะ
ตกลงข่าวยังไม่มาเลย
เทียร่าค่ะร้านเทียร่า Nail Lash Brow อยู่ซอยร่วมฤดีนะคะมีสักคิ้ว
สู่ซอยร่วมฤดี
ใช่ค่ะซอยร่วมฤดี
ร่วมฤดีอยู่ตรงวิทยุใช่ไหม
ก็ง่ายๆก็ลง BTS เพลินจิตเดินเข้าไปประมาณ400เมตรถึงเลยค่ะ
ซ้ายขวา
เดินลงไปใช่ไหมคะซ้ายมือโครงการวูดเบอรี่ค่ะ
เข้าจากปากซอยเข้าไปอยู่ซ้ายมือ
ซ้ายมือแต่ว่าจะเห็นร้านอาหารก่อนนะคะเป็นร้านกินเล่นร้านลิตเลอร์เลี้ยวซ้ายเข้าไปร้านตูนจะอยู่ชั้น2ตรงลานจอดรถนะคะ นี่พี่ไก่ก็ไปค่ะท่านผู้ชมรูปกลางพี่ไก่ไปทำเล็บตอนนี้นิ้วสวยมาก <laughs> พี่ไก่ก็ไม่เคยทำเล็บมาก่อนแต่เราไปทำเล็บที่ร้านนะคะเขาจะมีแบบสปาเนาะขัดผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ไก่ก็หลังจากทำเสร็จก็คือดูมือตัวเองตลอดเวลาแล้วก็บอกน้องเล็บพี่สวยมากพี่ไม่เคยเล็บสวยเท่านี้มาก่อนแล้วก็ดูตลอดเวลา
พี่ทำ ได้ไหม
พี่ยุทธไปทำค่ะพี่ยุทธจะรู้สึกว่ามันสวยขึ้น
คือน้องเอาไม้ฟาดพี่เถอะ พอเห็นปุ๊บบอกพี่ยุทธไปทำค่ะ
หมายถึงว่ามันจะรู้สึกด
มันแย่มากใช่ไหม
ี ทุกคนทำจะรู้สึกดีขึ้นหมดค่ะ
ฮะ
มันจะแบบ
อันนี้เขาไปเอาสั่งเครื่องเลเซอร์มานะ
pamper มีเลเซอร์ลบคิ้วด้วยค่ะ
เครื่องลบคิ้วที่ไปสักเดิม
ใช่คือพอมาทำตลาดสักคิ้วใช่ไหมคะจริงๆพี่สาวตูนเนี่ยเป็นช่างสักคิ้วที่ได้รางวัลเยอะ
เขาเป็นศิลปิน
ใช่เป็นศิลปินมาก
เรียนจบอะไรมาพี่สาว
ศิลปากรค่ะ
สวยอย่างนี้ไหม
สวยมากสวยกว่าหนูอีกค่ะ
แล้วจบศิลปากร
จบศิลปากรแล้วก็
ทางด้าน
ด้านเขาเรียกอะไรออกแบบเครื่องประดับอะค่ะ
อ๋อแต่ก็มีความเป็นศิลปะ
มีความศิลปะอยู่แล้ว
แล้วไปสนใจเรื่องการสักคิ้วไปคว้ารางวัลอะไรมา
ใช่ ได้รางวัลหลายอย่างเลยค่ะทั้งในประเทศต่างประเทศคือพอเขาเข้าวงการสักคิ้วใช่ไหมคะครั้งแรกที่ลงประกวดก็คือได้ติด
อืม อืม
top 3 หรือ top 5 เลยครั้งแรกตั้งแต่ลงประกวด
อืม
หลังจากนั้นลงอีกปีหนึ่งที่1เลย
อืม
แล้วเขาสักคิ้วเป็นแบบเป็นลายเส้นธรรมชาติมากเลยค่ะ
อืมอืม
ลองกดดูมีรูปสักคิ้วธรรมชาติ
อ่ะ เอาเดี๋ยวท้ายๆใจเย็นๆตูนทำอะไร ระหว่างที่ภาพตัดไปตูนทำอยู่สองอย่าง
เดี๋ยว
หนึ่งผมแฉ ทานอาหาร แซนด์วิช สองแต่งหน้าตะกี้ ฮะ
หน้ามัน <laughs> กินข้าวไปด้วยแต่งหน้าไปด้วย
ฮะ อันนี้ถ้าเป็นกรรมกรข่าวคุยนอกจอคุณจะไม่ได้เห็น ภาพปกติที่คุณเห็นน้ำตาไหลสำลักเหรออย่ารีบใจเย็นค่อยๆเคี้ยว
ค่ะ
ฮะ ใจเย็น ค่อยๆเคี้ยวอักดื่มน้ำเราไม่รีบ
เกรงไปหมดเลยตอนนี้
ใจเย็น <laughs> ฮะ พี่ยุทธอย่าเผาพี่ยุทธอย่าแกล้งตูน บอสยุทธแฉแล้ว <laughs> บอสยุทธเบาได้เบา รับน้องซะแล้วมันเป็นเรื่องปกติ เดี๋ยวถึงไหน
หนูเอากระจกมาดูเพราะว่า กลัวติดฟัน
นี่เห็นไหม กล้องจับกล้องจับ
ดู จริงเหรอคะยังมีอะไรติดฟันน่ะ
ก็ใช่ไง
แอบ
พี่จะโกหกทำไม
ต้องปิดยี่ห้อด้วย
เอากล้องจับเลย ท่านจะไม่เห็นจากรายการอื่น
มีจริงด้วยอ่ะ
นะ
หายแล้ว
ติดฟันทีหนึ่งได้เมมเลย
อุ้ย ตัดไปเป็นคลิปติดฟันเหรอคะ
อันที่ท่านผู้ชมเขียน ฮะ
จะดีเหรอคะท่านผู้ชม
พี่ยุทธนิสัยไม่ดีอ้าว ฮะ <laughs> อ้าว นี่คือรายการเมาส์มอยนี่เขาจริงจังไปสักนิดนึงผมก็ปรับโทนเขาหน่อยให้มันเป็นลักษณะเมาส์มอยกว่านี้อีกสักนิดนึง ท่านผู้ชม